สวัสดีคืนนี้ Gentle Night Gentle Mind สวัสดีค่ะ Gentle Night Gentle Mind ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในคืนนี้ ได้เวลาตะวันลับขอบฟ้า เมย์อยากจะชวนทุกคนมาส่งดวงตะวันไปพร้อมๆกันค่ะ รายการของเราจะมีบทส่งตะวัน ซึ่งทุกคนสามารถพูดตามได้นะคะ บทส่งตะวัน ส่งยิ้มให้ตะวัน ที่มอบแสงส่องนำทาง ส่งรักให้ตัวเอง ที่ผ่านวันนี้มาได้อย่างตั้งใจ บางก้าวอาจสะดุด แต่เราก็ยังยืนหยัด ขอบคุณทุกบทเรียน ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทุกวัน คืนนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆ เกี่ยวกับการทบทวนตัวเองในช่วงส่งท้ายปีเก่ากันนะคะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่ามีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่น่าสนใจมากๆ พบว่าคนที่ใช้เวลาทบทวนตัวเอง แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์แค่ สิบห้า นาทีต่อวัน มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทำค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งกดดันตัวเองนะคะ ถ้าปีที่ผ่านมายังไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ เพราะนักเขียนชื่อดังอย่างเบรเน่บราวน์ค่ะ ก็เคยพูดเอาไว้ค่ะว่าการทบทวนตัวเอง ไม่ใช่เป็นการพิพากษาตัวเอง แต่เป็นการเรียนรู้แล้วก็เติบโตค่ะ มาเริ่มกันที่เทคนิคง่ายๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าเทคนิค ทรี จี Reflection ค่ะ G แรกนะคะก็คือ grateful ค่ะ ขอบคุณอะไรบ้างในปีนี้คุณผู้ฟังลองนึกดูนะคะว่าเราอยากจะขอบคุณอะไรบ้าง ขอบคุณโอกาสที่เข้ามา ขอบคุณทุกคนในครอบครัว หรือว่าขอบคุณตัวเองที่สู้มาด้วยกัน ของเมย์เมย์ก็จะขอบคุณช่วงเวลาที่ทำให้เมย์ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำค่ะสองคือ growth ค่ะ เราเติบโตขึ้นยังไงบ้างในปีนี้ การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็การไม่ยึดติดกับอดีตหรือว่าเรื่องราวที่เคยผิดพลาด การที่เราใจเย็นขึ้น นิ่งขึ้น แล้วก็มีสติมากขึ้น แล้วก็เข้าใจหลายๆอย่างในชีวิตมากขึ้น ก็เหมือนเราได้เติบโตค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน ที่อาจจะมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น แล้วก็ตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือว่าปีนี้บางคนก็อาจจะได้มีบทบาทใหม่ อย่างการได้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่คือการเติบโตขึ้นในชีวิตของเราด้วยเหมือนกันค่ะ และ G ที่สามคือ goals ค่ะ อยากจะพัฒนาอะไรต่อ อาจจะพัฒนาในสิ่งที่ทำมาอยู่แล้ว แล้วก็จะทำต่อไป อย่างเช่น การลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราสำรวจแล้วว่าคือสิ่งที่เราเนี่ยขาดหาย อยากจะพัฒนาตัวเองในส่วนนี้ ก็ลองให้ตั้งเป้าในปีหน้าดูค่ะในนิยายเรื่อง The Midnight Library นะคะ ของ Matt Haig ค่ะ มีประโยคเด็ดที่บอกว่าชีวิตเนี่ยไม่ได้วัดกันที่จำนวนลมหายใจ แต่วัดที่ช่วงเวลาที่ทำให้เราหยุดหายใจด้วยความประทับใจค่ะ มาลองเล่นเกมสนุกสนุกเล็กๆกันค่ะคุณผู้ฟังอยากจะให้คุณผู้ฟังได้ลองนึกถึง สาม โมเมนต์ที่ทำให้เราอมยิ้มในปีนี้ค่ะ ลองหลับตาแล้วก็นึกดูนะคะว่า สาม โมเมนต์อะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกอมยิ้มในปีนี้ค่ะ นึกถึงโมเมนต์ไหนกันบ้างคะ อาจจะเป็นตอนที่เราหุงข้าวแต่แบบดันไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ จนอาจจะกลายเป็นเรื่องตลก หรือว่าตอนที่น้องหมามาเลียหน้าปลุกเราในตอนเช้านะคะ ทุกโมเมนต์ที่ทุกคนนึกขึ้นได้ ล้วนมีค่านะคะ เทคนิคต่อไปค่ะที่เมย์นำมาฝากเรียกว่า Time Capsule Review ค่ะ ให้ทุกคนลองทำแบบนี้ดูนะคะ หนึ่ง คือการเปิดแกลเลอรี่ในมือถือค่ะ แล้วก็ดูรูปเดือนละหนึ่งภาพสอง คือการเปิดแชทเก่าๆนะคะ อ่านบทสนทนาที่ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้ แล้วก็สาม ฟังเพลงที่เปิดซ้ำมากที่สุดในปีนี้ดูค่ะจากการศึกษาด้านจิตวิทยานะคะ พบว่าการทบทวนความทรงจำดีๆค่ะ จะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเซโรโทนินนะคะ ทำให้เรามีความสุขแล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าปีนี้พลาดเป้าหมายบางอย่างไปนะคะ เมย์ขอยกคำพูดของมิเชลโอบามาที่บอกว่าความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุดถ้าเรายอมเรียนรู้จากมันค่ะมาลองใช้เทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคกันดูนะคะ กับ Failure Resume ค่ะ คือการเขียนรายการความพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ แทนที่ จะมองว่ามันคือความล้มเหลวค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนต่อว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง คุณผู้ฟังลองไปเขียนกันดูนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยอะไรที่เป็นแบบ ความพลาดสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้เขียนต่อไปค่ะ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง อ่ะ วิธีนี้ก็น่าสนใจลองไปใช้ดูนะคะ ขอให้ทุกคนได้ใช้ช่วงเวลาส่งท้ายปีนี้อย่างมีความหมายค่ะ ได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวังนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันค่ะ เมย์ขอส่งบทกลอนสั้นๆ เช่นเคยคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เมย์เรียกมันว่าบทส่งใจสู่ราตรีค่ะ บทส่งใจสู่ราตรี แต่ละก้าวที่เดินผ่าน แต่ละงานที่ทำสำเร็จ ล้วนเป็นเรื่องราวล้ำค่า เติมพลังพาใจให้กล้าฝัน คืนนี้ขอให้นอนหลับ พรุ่งนี้จะกลับมาใหม่ ด้วยหัวใจที่พร้อมเริ่ม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ Have a good night ค่ะ